นี่คือลุคของเรา เราขอใช้ลุคนี้เรียกว่าลุค like love ก็เธอก็มาจะชาต้องบอกต้องมอง
เอ อ like love
<laughs> ฉันไปช่วยเธอเลือกแล้ว อยากให้ฉันช่วยปะ
ช่วยช่วยช่วยก้อยช่วยเฉยๆอ่ะช่วยเฉยๆอ่ะเราเล่นไง
การมาศูนย์การค้าไม่ใช่ว่าเราจะซื้อของให้เราอย่างเดียว สามารถซื้อให้คุณพ่อคุณแม่
ถูกต้อง
คนที่เรารักก็ได้
คนที่เรารักได้เธอจะซื้อให้ใครเธอพูดสิ
ฉันเห็นไข่ตี
ซื้อให้พี่นิกกี้สิจ๊ะ
ซื้อให้ใครล่ะ
ฮาลาฮาลา
ว้าวโอเค
กูรู้สึกว่ากูเก็บกดมากมึงเราอะไม่ได้ออกมาช้อปปิ้งกินข้าวข้างนอกบ้านมานานมาก
ใช
พูดจริงๆ
แล้ว
่
พูดตรงๆชุดกูหมดละคือบางคนซื้อออนไลน์แต่กูเป็นคนที่ไม่ซื้อออนไลน์ชอบมาค่ะแบบครั้งหนึ่งแล้วก็ซื้อแบบเยอะๆๆๆๆเลยอะไรเงี้ย
ซื้อเลยใช่ใช่เคยเห็นเออ
เออ
ซึ่งเหมาะกับวันนี้มากเลยรู้ปะ
จริงพวกกูกูชอบช้อปปิ้งกับพวกมึงจริง
จริง วันนี้พวกเราก็เลยจะมาช้อปปิ้งกับเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
แล้วทำไมต้องหน้าสดบอกดิ
เครื่องสำอางก็หมดเสื้อผ้าก็หมด
คนอย่างมึงเหรอเครื่องสำอางหมด
เครื่องสำอางจะหมดเออกูก็หมดเลย
ไม่หรอกทุกคนวันนี้เราอยากเปลี่ยนลุคเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราหน้าสดมาเลยเรากังๆมาเลยแล้วถ้าเราเดินห้างทั้งหมดเราจะได้เปลี่ยนเป็นเจ้าหญิง
เออ
อ่ะถูกต้องมึงกูขอโจทย์หน่อยได้ปะเราจะกลายร่างเนี่ยไปไหน
กูจะไปหาพี่นิกกี้
สมองมีจริงวะ
คิดอะไรไม่ออกแต่จริงๆนะแต่งแต่งแต่งตัวแบบว่าเห็นตัวเองสวยขึ้นมากูก็มีความสุขแล้ว
ใช่คนที่เรารัก ถูก
เออ
เดินผ่านกระจกแล้วอุ๊ยเลิศโอเคชด
สวย
อ่ะเอาอย่างงี้แต่ว่าโจทย์วันนี้ก็คือว่าแต่งตัวไปเจอคนที่เรารักละกัน
งั้นเราแต่งตัวไปเจอผู้ชายจบ
แต่งตัวไปไปเดท
ตอนนี้หน้าเราอยู่หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจอดรถกันสักนิดนึง
เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาตรการตั้งแต่ทางเข้าจอดรถกันว่าเป็นไงบ้าง
เพราะเขาบอกว่าที่นี่คือรักษาความปลอดภัย
ถูกต้อง
อย่าง เข้มงวดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงบ้างนะ
ทุกขั้นตอน
วันนี้เราเอา
จ๊ะมาค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าว้ายฉันเลี้ยวไม่พ้นแกฉันเลี้ยวไม่พ้นขอโทษทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะนี่พี่เขาพี่เขาฉีดนี่นะคะตะกี้พี่เขาฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะคะทุกอันใส่ถุงมือตลอดใส่หน้ากากนะคะ
มาค่ะ แล้วก็ปกตินะคะบัตรจอดรถเนี้ยมันจะหายเสมอถ้าอยู่กับก้อย
แต่ว่าตอนนี้มืดแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันข้างหน้า
นี่คือลุคของเรา เราขอใช้ลุคนี้เรียกว่าลุค like love ก็เธอก็มาจะชาต้องบอกต้องมอง
เอ อ like love
<laughs> ชุดเหล่านี้เนี่ยมัน
คือ
inspire ยังไง
เราแต่งตัวให้ง่ายที่สุดเพราะเราไม่มีเสื้อผ้าใส่
ถูก
ถูก
แล้วไง
ต้อง
ต้องไม่ใช่ชุดดีมอ่ะมันเป็นชุดที่แบบมันใส่สมัยแบบ
อะไร เด็กชิลก่อนไงเพราะว่าจะมาช้อปปิ้งไง
เขาจะสวยที่หลังมึงเข้าใจไหมเนี่ย
เออ
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในห้างดีกว่านะคะไปค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เยอะ พวกเธอสองคนเข้าไปเดี๋ยวฉันจะสแกนให้ดู
ต้องเกิดวัดอุณหภูมินี่ของกูต้องใช้หัว
ต่อมานะคะเราก็ต้องมา
เซ็นชื่อ
แบบฟอร์มลงทะเบียนเข้าใช้บริการ
แค่เข้ามาก็คือมีสแกนมีวัดอุณหภูมิแล้วก็ต้องมีการติดตามนะคะการติดตาม
อ่า เขียนเสร็จปุ๊บพอเขียนเสร็จปุ๊บก็มีแอลกอฮอล์ตรงนี้ให้ล้างพอดีเลย
ฉันก็เคยเห็นคลิปแบบสมมติว่าพี่ณเดชน์เขาขึ้น เอ็ม อาร์ ที อ่ะเขาจะไม่แต่งตัวเขาหน้าสดแต่เขามีออร่า
เออ ใช่
แต่ว่าเราก็เป็นแบบนั้นค่ะ
ไม่มึงรู้สึกไหมว่าไม่มีใครรู้จักเราเลย
เต็มเลยเห็นไหม
เขายืนทำไมล่ะ
ทำทีมงานเราทีมงานเรา
ถูกต้องทีมงานเราเองคือพอเราไม่แต่งหน้าเราไม่แต่งตัวก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ย
ฉันเป็นเราที่เรา ก็ชาวบ้าน
ใครก็คือเป็น
บ้านๆมาก
บ้านบ้าน
วันนี้เราก็เลยจะแปลงกดพอแปลงก็ไม่มีใครจำได้อยู่ดี เฮ้ยเราลองใส่ชุดเนี้ยแต่ inner เราคือแบบเราคือยูทูบเบอร์
เป็นยาย่าได้ไหมมึง
ได้แล้วแต่มึงเลย มึงอยากเป็นอะไรก็เป็นเถอะ มึงสกอยแก๊งตบมาก
เดี๋ยวสิ่งที่เราจะไปทำกันอย่างแรกคือจะไปช้อปปิ้งหรือจะไปกินข้าวก่อน
หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยเราอยากรู้ด้วยว่ามาตรการของการนั่งกินจริงๆในเออศูนย์การค้าเนี่ยเป็นยังไงด้วย
เป็นยังไง
ฉันอยากกินอะไรแซ่บๆแบบแซ่บ
ได้
เอ้าแล้วแต่
ไม่รู้ยังไงก็ได้
คือเมื่อกี้เราเห็นมาตรการตอนเข้าสู่การค้าเรียบร้อยแล้วแต่พอเรากำลังจะเดินขึ้นไป
อ่ะฮะ เราก็พบกับคุณพี่แม่บ้านที่แบบ
พี่แม่บ้านที่ทำความสะอาดอย่างเคร่งครัดตลอดเวลา
พี่เขาจะมีความยินนิ่งนิดนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
คือสิไม่ไม่ฉันชอบมากเพราะว่าพี่อ่ะเขาตื่นเต้นมากที่ออกกล้องคุณพี่เช็คค่ะอ๋อ
พี่ขยับได้
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้นัตตี้คิดว่าเฮ้ยพี่เขาแบบโดนสตาร์เปล่า
ถูก ไม่ใช่
no คือบันไดเลื่อนอ่ะมันวิ่งตลอด
มันเลื่อนอยู่ต้องไม่ขยับ
อ๋อ
นี่ไงมันก็อยู่เฉย
กูมันโง่นะกูมันโง่
ใช่มึงมันโง่จริงๆ
ๆใช
จริง่เซ็นทรัลเขาแบบว่ามีมาตรการความสะอาดมากมายเพราะเขาเข้าใจว่าคนไทยอะถึงจะมีเรื่องโควิดแต่ก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไป
ถูกต้อง
ถูก
เขาก็เลยมีมาตรการความสะอาดมากมายก่ายกองนะคะแถมเขาเนี่ยยังมีอะไรยังมีอะไร
เออ
แคมเปญแคมเปญ
Welcome back ช็อปให้หายคิดถึง
เสียงเย่
โอเค
นี่คือแคมเปญเขาในช่วงนี้นะคะซึ่งมาบอกเลยว่าตอบโจทย์สถานการณ์ในช่วงนี้มีมาตรการปลอดภัยและที่สำคัญคุ้มค่ามากๆ
ใช่
จัดโปรโมชั่นลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งห้างเลย
ถูกต้อง
สูงสุดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งห้าง
เยอะมากแต่ว่าเขาไม่ได้ลดนานนะคะเขามีระยะเวลากำหนดหนึ่งกันยายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
อาจจะถามว่าสั้นไหมก็ไม่สั้นนะ
เออ สองเดือนเต็มๆ
เอออ่ะสอง
เดือน
นะ
เดือน
สองเดือนเต็มๆที่ทั้งศูนย์การค้าจะลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าพลาดโปรโมชั่นดีๆอย่างเด็ดขาด
อ่ะแต่ถ้ามองขึ้นไปตอนนี้ต้าเหนิง แต่อนาคตมีสิทธิ์เป็นเราสามคน
อ่ะถูกมึงมึงขอดู
มีสิทธิ์
มึงดูสภาพเหนิงสวยมากแล้วมึงดูเรามึงดูเรา
ไม่ ถ้าน้องแต่งตัวอย่างนี้ก็อาจจะดีกว่า แต่
อะไรดีกว่า
ถ้าเราแต่งตัวมีสิทธิ์
มีสิทธิ์
เออไม่เสร็จ
มึงกูหิวข้าวก็ไปกินข้าวกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนไปแล้วค่ะไปเอ้ยอยากพูดอยาก
ไม่ค่ะไม่เขาจะยืนอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ตรงนี้ด้วยไม่ไฟเราต้องดูไฟด้วย
มันนี่มันนี่มันนี่ อ๋อ
ถ้าสมมติเขียวอ่ะแสดงว่ามันเดินได
แปลว่าขึ้นได้
้
อย่างนี้กูขึ้นได้กูขึ้นก่อน
อ่ะอย่างนี้ห้ามขึ้นเขียวปุ๊บเดินได้
ไปแล้วค่ะเชิญค่ะ ไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแรกกันแล้วนี่ก็คือเซียวกาแอนด์คุก
โซกาไอสัตว์มึงเข้าใจคำว่าเกาหลีไหมโซกากุตุชิโอ
โซกายกู โซกาสวัสดีค่ะ
มาดูมาตรการในการเข้าร้านอาหารกันว่าเขามีมาตรการอะไรบ้าง
โอเคต้อง
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้องรอคิวในจุดที่กำหนดค่ะ ต่อไปเราจะล้างมือกันล้างมือนะคะ
คิว เออล้างด้วย เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ต้องมีการสแกนไทยชนะนะคะ
สแกนไทยชนะเพื่ออะไรคะ
เพื่อเช็คไงว่าเอ้ยมีใครมาใช้บริการที่นี่บ้างเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาก็จะได้ติดต่อได้
เออจะได้ติด ถูกต้องแล้วหนูมาสามคนอย่างเงี้ยนั่งยังไงต้องเออ
นั่งยังไงอะคะ
เว้นช่องระหว่าง
พี่เวนที่เป็นเบอร์มิวด้าเหรอคะ
คือต้องมี social distance
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเช่นเอาไปดูโต๊ะ
อ่ะงั้นเราไปดูด้านในกันดีกว่า
โอเคค่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวเราสั่งแล้วก็รออาหารนะจ๊ะ
ทุกคนรู้ปะก้อยไม่เคยไปเกาหลีเลย
หรือเคยวะ หรอ
จริงเหรอ ไม่
อยากไปเต้น
ได้เดี๋ยวพวกฉันพาเธอไปเองเกาหลีนี่สุดๆไปเลย
มึงกลัวอะไรมันพวก
ก็มันเป็นจริง
อยากไปเต้นอยากกินแบบปิ้งปิ้งคุณพี่ค่ะ
จะ
ไม่
มีเมนูแนะนำไหมคะ อ๋อเขาเอาจานมาเสิร์ฟ
วันนี้ทุกคนมันก็จะแบบแพ็คไว้คืออย่างนี้
ถูกต้องถูกใส่ไว้ในพลาสติกพลาสติกเรียบร้อยแยกกันเรียบร้อย
เออ เอออ๋อเนี่ย
เขามี
มาแล้ว
ร้อยแล้วต้อง
สีแดงของหนูค่ะ
เหลืองของหนูค่ะ
เร็วมาก
พี่อยากกินน้ำองุ่นนะ
อ้าไม่ให้กิน
อันยอง
น้องเซล โซซี
มึงอ่านเยอะ
ฟงดูนี่น่ากินมากอะไรอะไรพูดอะไร
อืมอ่ะอืมมึงไม่ได้มาศูนย์การค้านานแค่ไหนละอะไรวะ
คือตรงนี้เรามีต้องมาบ้างแต่กับการที่ต้องมาแบบช็อปเต็มๆหรือว่านั่งกินอะไรที่มันนานๆอ่ะ
อืม เหมือนเรารู้สึกว่ารีบมาก็ต้องรีบกลับใช่ไหม
ยังไม่ค่อยใช่แต่ตอนนี้อย่างที่บอกคือมาตรการเขาค่อนข้างเคร่งครัดมากอยากให้ทุกคนแบบว่าสบายใจแล้วลองมาใช้ชีวิตดูนะคะ adapt กับ new normal เนาะ
ดูแลตัวเอง อ่าดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ใช้ชีวิตกันต่อไปค่ะ
วันนี้เนี่ยด้วยความที่ทางเซ็นทรัลนะคะลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะช็อปแหละอาจจะมีบางคนที่ยังกลัวว่าแบบเออ
ถูกต้องยังไม่พร้อมออกม
เออยังไม่
ยังไม่พร้อมจะมา
า
พร้อม
เรามียังไงคะคุณดรีม
สามารถช็อปออนไลน์ได้เหมือนกันเขามี Chat and Shop Live Streaming ได้
แล้วคุณก็สามารถช็อปในช่วงเวลาที่เขาไลฟ์ได้เลยนะคะงั้นตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราขอกินกันก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมีอีกร้านหนึ่งที่แค่ร้านแรกเดี๋ยวเราโซยก่อนให้
ถูกต้อง
โอเค
ทีมงานมาโซยด้วยโอเคค่ะ
ตรงนี้เลยละกันนะคะห่างเพราะห่วงนะจ๊ะ
นี่อีกร้านหนึ่งนะคะเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมากุโระซึ่งก็เป็นอาหารแบบญี่ปุ่นพรีเมียม
มากุระ ใช่แล้ว
เมื่อกี้กูเดินผ่านตู้อะมึงซาชิมิอันใหญ่มาก
ยังจำวันที่เราไปญี่ปุ่นต่อคิวกินซูชิอยู่เลย
ใช่
เกลียดมากเวลาพวกมันอะคุยเรื่องประเทศญี่ปุ่นเพราะอะไรรู้ปะกูไม่ได้ไปอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะขอเมนูหน่อยค่ะอ้าวอยู่ข้างหน้า
มึงมัวแต่เมาอ่ะแล้วมึงก็ไม่รู้เรื่องไง
จะทิ่มตาอยู่แล้ว
ขอโทษค่ะคุณพี่ทุกคนดีมจะกินเออปลาดิบไม่ได้จะต้องกินของสุกทำไมวะทำไมมึงพูดดิ
ทำไมวะทำไมมึงพูดดิให้โอกาสมาหลายรอบแล้ว
ให้ยังไง
เอาซารุโซบะค่ะไม่เอาเลยเห
มันก็ยังไม่ชอบ
อ่ะโอเคเอางั้นตรงนี้เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราสั่งก่อนนะคะเดี๋ยวเรามานั่งเมาส์กันรออาหารแป๊บนึงค่ะ
รอ
ได้เลย
มาแล้
อาหารน่ากินมาก
วมากุโระของเราโอ้ยนะ
โอไฮโอโกไซมัส
อุ้ยมาค่ะเดี๋ยวดิฉันจะตักให้เพื่อนๆ You want avocado?
No.
<laughs> I want I want you can give it to me. It's okay. มึงต้องเล่าเรื่องญี่ปุ่น ตลาดปลาซึกิจิที่คนไปต่อต่อคิวตั้งแต่ตีห้าแล้วเพื่อนก็สั่งปลากันนู่นนี่นั่นนี่นู่นอีดีมไข่หวานห้าคำแล้วก็กินแล้วอ้วกเพราะว่ากินเยอะเกินไป
ใช่ อืม
เพราะว่ากินมันเอียนมากอะ
กูเหมือนแบบกินแล้วคอเคล็ด
กินมัง ไม่กินมัง กินมังให้หมดเลย เล่นเป็น behind the scene
เคยอย่าง เงี้ยพี่แอมมี่เนี่ยผู้จัดการเราเนี่ยนะคะ ของกินเยอะมากแต่ว่าพี่แอมมี่อ่ะกินแต่ผักอย่างเดียวเพราะพี่แอมมี่พี่แอมมี่กินอะไร
กินมัง
กินมัง
กินมังหมกทุกอย่าง
มึงมาคีบไปเร็ว
มึงเล่นทำไม่ได้ ตัวได้กินมัง
แล้วก็ใจปะคือความตลกมันก็มีอยู่นิดนึงอะแต่ดีมันจะตลกมากเฮ้ยมันตลกเลยนะ
เก่งมังหมก กินมังหมก กินมังหมกทุกอย่างเลย มึงไม่ต้องมึงกี้มึงก็ขำมาสิ
แล้วเวลามึงขำมึงขำมึงขำไงนี่นี่กูทำกูทำ
ปกติมึงขำอะไร
แบบ ไปดีกว่า ทุกคนรู้ไหมตอนเนี้ยเขามีโปรอยู่เว้ยถ้ากินครบ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ได้รับ e-voucher จำนวน แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
ถือว่าคุ้มมากเกิน
คุ้มมาก
สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
ถูกต้องรสชาติเป็นยังไงพูดซิรสชาติ
แล้วมันมีเนื้อด้วย
อร่อยมากเนื้ออันนี้
ใช้ช้อนกลาง
สุดยอด
อ่ะทุกคนตอนนี้กินมาสองร้านแล้วเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันแล้วเดี๋ยวขอรีบกิน
อืม เย
แล้วก็จะได้เปลี่ยนลุคกันทันทีไปค่ะ
้ ระหว่างที่เรากำลังจะไปเดินช้อปปิ้งเจอป้ายเซลล์เต็มเลยครับ
ใช่ คือมันคือเซลล์ทั่ว
จริง
ศูนย์การค้าจริงๆ มากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งกันยายนถึง
ตั้งแต่วัน
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ลดทั้งศูนย์การค้า ลดทั้งห้าง แล้วก็ลดทั้งออนไลน์
ถูกต้อง
ถูกต้อง
สูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดหมดเลย
งั้นเราไปร้านที่ดิมเล็งไว้ก่อนเลย Lean Around ไปค่ะ
ลีนารา
นะพวกคุณมีหลักการช็อปไหม
ไม่มี
มีไหม
ไม่แต่สมมติว่าเราเห็นป้ายเซลล์เราก็จะรู้สึกว่า
เอ้ยแต่มันค่าขึ้น
อ่ะแต่ฉันเป็นคนดึงดูด ฉันเป็นคนดึงดูดกับของเซลล์มาก
กระตุ้นด้วยส่วนลด
ถูกต้อง
ใช่
แล้วมีสีที่แบบเฮ้ยถูกต้องโดนใจไหมสี
มึงชอบสีสันสดใสปะ
กูได้ทุกสี
อ่ะส่วนใหญ่ฉันจะชอบสีสันสดใส
ใช่ไหม ตัวนี้ได้ก้อยไหม
อ่ะพูดตรงเสื้อเขาน่ารัก
ก้อยจะไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบ
เออก็เป็นคนไม่
แต่อันนี้
ระบาย
ค่อยชอบระบาย
แต่อันนี้เข้ากับอีดิมนะ
เข้ายังใส่ดีมดีมจะรู้สึกเข้าเตี้ย
ได้ได้อยู่
ที่กูกูชอบอันนี้
เธอเป็นคนเหมาะกับเอียมเหมาะกับแบบผ้าที่มีความแบบอย่างเงี้ย
รื่นๆ
แยกย้ายเดี๋ยวขอลองเดินดูของในร้านก่อน
ตัวนี้มี S ป่ะวะไปถามไซส์เขากันค่ะ
อุ้ย หรือว่าจะเป็นกางเกงยาวไปใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่รองเท้าส้นสูงมันมีส้นสูงเห็นไหมรองเท้าเขาน่ารักมากอยากจะให้ทุกคนเห็นดูดิ จิมเจ้าคู่นี้
เราจะลองยัดตัวเราเข้าไปในนี้นะคะเพราะว่าเขาไซส์หมดเพราะว่าแบบโปรโมชั่นเขาแรงมาก
ตัวนี้น่ารักไหม
ฉันไปช่วยเธอเลือกแล้ว อยากให้ฉันช่วยปะ
ช่วยช่วยช่วยก้อยช่วยเฉยๆอะช่วยเฉยๆอะเราเล่ ใส่หมวกเราด้วยก้อยช่วยหน่อย
เข้าไปลองกันนะ
ไม่ช่วยหรอกเพราะมึงบอก
ก้อย ช่วยหน่อย
แป๊บนึงนะคะ
ไม่ใช่ชุดนี้มันน่ารักอะแต่ว่ามันไม่มีไซส์กูอะ
ไซส์เล็กไป
อืมมันติดนม
อ้าวมีของไงไม่เป็นไรหรอก
งั้นมึง discuss กันไปนะจ๊ะ
ไม่ค่ะดิฉันจะไปเดินร้านที่เป็นทางแบบสไตล์ของดิฉัน
อ้าว
งั้นกูไปเลือกละบ๊ายบาย
โอเคได้
กูงง สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอทำความสะอาดห้องเราก่อนนะคะ
อ๋อโอเคเขาได้เลยค่ะนี่นะคะเขาเข้มงวดมากนะคะพอคนลงเสร็จคนหนึ่งเนี่ยเขาฉีดทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะคะเป็นคนต่อคนเลยนะคะ พอดีนะ
ชุดนี้กูเห็นก่อนนะ
แต่ว่ากูหยิบก่อน
เพราะมันไม่มีไซส์กูไงแต่ว่าตอนนี้ฉันได้ชุดใหม่มาแล้วซึ่งไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าเป็นสีม่วงกับสีเขียว
ตูดฉันเป็นรูปหัวใจด้วยนะตี้โอเคกูเอาตัวนี้ละ
จ้ะมึงได้แล้วใช่ไหม
จะได้เป็นคนมีหัวใจ มีหัวใจมีหัวใจ
มีแต่ความรักเนาะ ฟริงอันนี้เป็นลุคแบบว่าเด็กกวนๆแต่ขอให้ดูรองเท้านะคะรองเท้าอยู่บ้านอยู่นะคะเราจะไปหากระเป๋ากับรองเท้าเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวไปตามก้อยก่อนแล้วเดี๋ยวไปร้านถัดไปค่ะ
คืออย่างงี้ตี้ตอนแรกไม่มีคนมาทักนะพอเปลี่ยนชุดเริ่มดูดีขึ้น
มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
เห็นแล้วใส่กางเกงขาสั้นแต่จำไม่ได้
แต่พอเปลี่ยนพอเปลี่ยนชุดปุ๊บ
สวยเลย
จำได้
เลิศมากเลิศมากได้ค่ะถ่ายรูปไหมคะ
อ่ะถ่ายรูปกันค่ะถ่ายรูปเดี๋ยว
มันแบบแยกตัวเก่งมากเลยนะ
จริงมันอยู่ในนี้ใช่ไหม อ่ะ
มาค่ะและนี่คือชุดที่ก้อยเลือกนะคะชมพูหวานแหวว
โอ้ ย
เฮ้ยกูอยากได้แว่นด้วยอ่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้เราสามคนก็พร้อมแล้วกับชุดนี้นะคะแต่อยากให้ถอยออกมานิดนึง
ถอยออกมาถอยออกมาสิถอยอีกถอยอีก
เฮ้ย มันมีแล้วอยู่คนเดียวมึง
ถอยอีก
เดี๋ยวก้อยกับตี้จะไปเลือกรองเท้าอีกร้านหนึ่งเจอกันที่ชาวสันคิดค่ะ มาตอนนี้เธอหลบเท้าสิ
อารมณ์น่ารักเหมือนมึงเลยนะตี้
กูว่ากู กูเลือกของที่น่ารักเหมือนกู
อุ๊ยฉันว่าหัวแหลมต้องเหมาะกับฉันกว่าปะ
หัวแหลมแหละกู
เออ
ฉันไม่ได
ว่า
อันนี้สวยก้ว่า
ก้อยเลือกสีชมพูได้ปะมันได้ปะมันได้ปะ
ได้เลยเยอะ
ไอดีมึงอยากได้กระเป๋านี่มึงไปลองมาสิ
กูอยากได้กระเป๋าซะอีกไหนดูสิ
ถ้าเธอถืออันเนี้ยผู้จัดการอยากได้นะเขาคาดหวังให้เธอซื้อให้เขา
ตัว ใช่ไง
การมาศูนย์การค้าไม่ใช่ว่าเราจะซื้อของให้เราอย่างเดียวสามารถซื้อให้คุณพ่อคุณแม่
ถูกต้อง
คนที่เรารักก็ได
คนที่เรารักได้เธอจะซื้อให้ใครเธอพูด
้
ใช้
สิ
ซื้อให้พี่นิกกี้สิจ๊ะซื้อให้ใครล่ะ
เหมือนไข่ตี เออ จริงด้วย
เมื่อกี้ก้อยเลือกจากสองคู่นะคะเป็นแบบเปิดโซนกับเป็นแบบหัวแหลมคือก้อยเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเท้าไม่ค่อยมีเนื้อเพราะฉะนั้นน่าจะใส่เปิดแล้วมันไม่ค่อยขึ้น
เออ อ๋อโอเค
อ๋
ใช
ใส่หัว่
ก็เลยต้องใส่สไตล์หัวแหลมรองเท้าแบบไหนเหมาะกับเธอเธอแชร์สักนิดนึงสิ
อ
อันกูว่าอันเนี้ยเหมาะกูที่สุดจริงๆเราเล่นเราเล่นอันนี้อันนี้ต้องใส่รองเท้าอยู่บ้านอันนี้ฮาวายานะแต่ว่าวันนี้กูต้องเลือกที่มันเข้ากับลุคนี้ไงมันก็เลยเป็นแบบเป็นคล้ายๆกึ่งผ้าใบแต่ว่ามีความแฟชั่นขึ้นมานิดนึงก็เลยออกมาเป็นคู่นี้ค่ะ
อ๋อใช่ อันนี้อะไร ถูก อ่า อ่ะตอนนี้เราได้ full look แล้ว
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ตอนนี้เราสามารถไปเดินห้างได้ยัง
อย่างมึงเพราะอะไรรู้ปะ
ยัง
อะไร
หน้าดูหน้าสิ
หน้าเรายังไม่ได้หน้าเรายังไม่พร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดทีละคนนะคะสดมาก
นี่ก็สด
นี่ก็โสดอ่ะ
ทีนี้เนี่ยพวกเครื่องสำอางเครื่องสำอางที่นี่ก็มีศูนย์การค้าที่นี่เขามีครบทุกอย่างจริงๆ
ถูก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอแวะไปแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้าน
ต้อง
ไป
กระเป๋า
โอเค
แปลงโฉมกันค่ะ
อ่ะไปกันค่ะ
สวยแล้วนะจ๊
ใช่ค่
คือไปแต่ง
ะ
ะ
หน้าแต่งตาอะไรกันมาเรียบร้อยแต่งหน้าแล้ว
แกว่าเราสวยขึ้นป่ะเฮ้ยมึงสวยขึ้น
ก็ เออมึงก็สวยขึ้น
สวยขึ้นพอสวยขึ้นแล้วก็ใส่ face shield ชนะไม่ต้องมาปกปิดหน้าแล้วนะ
เออก็โชว์หน้าโชว์ตากันซะหน่อยมึงแต่งหน้ามาแล้ววะเนาะฉันอยากได้อะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านโค้ชกันนะคะ
น่ารักมาก
โอเค
ใช่
เดี๋ยวจะเข้าไปเลือกกันค่ะเชิญค่ะ
อีดีมยังไม่ได้กระเป๋าใช่ปะ
ถูกอย่าง
ไปค่ะ
งั้นไปเอากันค่ะ
เอามาเรื่องกระเป๋ากันสักนิดนึงแต่ละคนอ่ะแบบใช้กระเป๋าแบบไหนกันบ้าง
ใบที่ฉันเลือกแล้วก็ใช้ประจำอ่ะเป็นใบที่สามารถสะพายได้กับทุกชุดสีออกน้ำตาลหน่อยๆเทาๆน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขาวดำเบจอะไรเงี้ยหรอ
อะไรอย่างนั้น
เบจอะไรอย่างเงี้ยเออ
เบจเออคุณนัตตี้อะคะ
ก็คล้ายๆกันละมั้งแต่ของกูกูว่าของกูเรียบไปเลยแบบคลาสสิก
อืม
แต่จริงๆฉันรู้สึกว่ากระเป๋าเป็นอะไรที่ต้อง adapt ได้ได้หลากหลายชุดก็มีมีโค้ชเออจริงๆกระเป๋าเป็นอะไรที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนั่นแหละค่ะแนวทางก็จะไปทางสีเอ่อขาวดำน้ำตาลเบจ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะพวกเรา แต่กูว่าเดี๋ยวนี้โค้ชมันทำหลายแบบขึ้นปะ
ถูกตะเกีย
ใช่แล้ว
ก่อนหน้านี้มันจะ
กูชอบ
เสื้อผ้าโค้ชน่ารักมากนี่มีเสื้อผ้าด้วยนะไม่ใช่แค่กระเป๋านะ
ใบสีฟ้า น่ารักมากเอาไงมาเราไปเลือกกระเป๋าอะไรมา
อ่ะสอยกระเป๋ากันเลยดีกว่าไปค่ะ
โอเคไปค่ะ
ไปค่ะ
ตอนแรกอะพวกพี่หน้าสดมากไม่มีใครมาหาพี่เลยขอบคุณมากค่ะที่ทำให้รู้ว่าการแต่งหน้าเป็นเรื่องสำคัญ
แต่ตอนนี้
นี่เลย
โอเคขอบคุณนะพี่ไปช้อปปิ้งต่อสวัสดีค่ะโอเคทุกคน
กระเป๋ากระเป๋า
มึงเหนื่อยมากเลยเอาจริงๆป่ะ
พักเหนื่อย
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน
พักก่อน
พีค
พี่
ช็อกโกแลต
ทุกคนตอนนี้
เหนื่อยกูบอกเลยว่าช้อปปิ้งคือเหนื่อย
เดี๋ยวกูต้องตักอันนี้คือช้อนกลางนะจ๊ะเดี๋ยวจะตักให้
ต่อให้หน่อยต่อให้หน่อยเฮ้ยแต่ว่าช้อปปิ้งอะพอมันไม่ได้ช็อปนานแล้วมาเดินแบบเต็มๆอะเหนื่อยนะเว้ยอะ
นะจ๊ะ หรือพวกเราแก่แล้ววะ
มึงตะเกียบพูดถึงเรื่องช้อปปิ้งกันปกติอะมึงชอบช็อปคนเดียวช็อปกับพ่อแม่หรือว่ามาช็อปกับแฟนหรือว่าแบบไปช็อปทางไหน
พอเข้ากาแฟแล้วเสียงเปลี่ยนนะ
เออ
จริงๆกูชอบซื้อของกับอีดีมนะของราคาตัง
โทษนะเวลาพวกมึงมาซื้อของกับเพื่อนคุยยังไงอะ
เวลาซื้อของกับเพื่อนมันจะแบบมึงว่าอันนี้ดีป่ะ
พอมีคนเห็นด้วยอะเนาะ
อืมวันนี้มึงเข้ากับกูป่ะเหรอวะ
inner กูอะอยากได้สิ่งไหนมากๆใช่ปะเหมือนตี้มันจะรู้อะมี่มันก็จะแบบว่าเออได้มึงดีใช่ดี
อันนี้ดี
กูไม่ซื้อของกับเพื่อนเลยว่ะเอาจริง
มึงซื้อของกับใครเอาอย่างนี้มึงซื้อของใคร
คนเดียวหรือ
คนเดียวเหรอ
หรือแม่แล้วมึงสามารถช็อปกับคนรักได้ไหมมีไหม
ได้
ใช่
หรอแล้วก็ช่วยกันเลือกเหรอ
ใช่สิ
ไม่เอา
อุ้ยแต่ถ้าสมมติว่าฉันเป็นฉันมีคนรักอะฉันจะรู้สึกว่าเขาอยากให้เขาอะชวนฉันไปช็อป
น่าเค็ม เพราะ
อยากเลือก
เพราะเพื่อนให้
อยากเลือกให้แต่มันต้องมาเลือกให้กูนะกูเลือก
อืม
เอาเอาอีนี่
เอง
เอ้า มึงว่าพี่นิกกี้เรามึงได้ปะ
แม่ คือทุกคนจะให้รอมันรอได้แต่กูก็รู้สึกว่าเสียเวลาเขาก็ไปทำอย่างอื่นสิ
อืมแต่แม่อะอย่าไปทรมานแม่
มึงแม่กูนี่คือคนที่อยากเลือกเสื้อผ้าให้กูที่สุด
จริง
จริงเหรอโอเค
แม่กูตั้งแต่เด็ก
อ๋อใช่
แม่ happy กันโอเค
เนี่ย แม่ happy มากแม่คือคนที่อยากจะบอกว่าลูกใส่อันนี้สวยลูกใส่อันนี้สวยอะถามว่า
อืม
แล้วยังไง
เอาในคือเซ็นทรัลนะปกติมึงเดินเซ็นทรัลไหนสุดเยอะสุดวะ
ห้องมือ
กูว่าเซ็นทรัลเวิลด์เหมือนกัน
กูอีสวิวอะ
เออเพราะก็บ้านมันอยู่แถวนั้นแล้วก็มีหมา
เพราะมึงมีหมาไง
ใช่ไม่มาอยากให้ทุกเซ็นทรัล
ด้วย
อีกละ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 
น่ะแบบว่าเอาหมาเข้าได้ไหมเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยอ่ะ บางทีแบบสัตว์เลี้ยงอยู่บ้านนะตัวเดียวมันเหงาอ่ะเราอยากพาให้เขาไปได้หมดอย่างวันนี้ถ้าสมมติพาไม่
จริงจริง
เข้าใจ
ได้ฉันก็พามาด้วย
บางคนอ่ะไม่ได้มีความรับผิดชอบเหมือนมึงไง
อ่าใช่แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะถ้า
ใช่ถูกต้อง
เออ
คิดจะพามาแล้วอ่ะต้องดูแล
ต้องดูแลอย่าให้แบบเดือดร้อนศูนย์การค้าหรืออย่าให้เดือดร้อนแบบคนที่มาเดินห้างคน
อืม คนอื่น
เออ
อื่นๆนะคะ
วันนี้เราช็อปกันแหลกลาน
ทุกคน เอาจริงๆวันนี้เราช็อปกันแหลกมาก
แหลกลาน
แหลกลานมาก
แต่ช็อปแบบนี้นะคะไม่ได้แค่จะได้
ของกลับไป แต่ยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายที่เราจะไปแจ้งให้ฟังที่จุด
ถูก
redemption
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวขอโซยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาลงไปดูจ้า
เออ
เหนื่อย
ขออนุญาตวางถุงก่อน
เหนื่อยจริงค่ะ
การช็อปหนึ่งครั้งอะใช้พละกำลังเยอะมากนะ
คือตอนนี้เราอยู่ที่จุดสำคัญมาก
ชื่อจุด Redemption
มันเป็น ใช่ มันเป็นสิทธิประโยชน์ของพวกเราเลยนะถามนั่นอาร์ตี้
ขำให้เสร็จก่อนมึงอ่ะงั้นมึงไม่ต้องพูด ทุกคนรู้ไหมคะว่าเวลาที่เราช้อปปิ้งแบบมาช้อปปิ้งจริงจังแล้วยอด่เยอะๆ
ใช
จุดที่ทุกคนต้องมาเลยเนี่ยคือจุด Redemption เพราะว่า
ถูกต้อง
มันทำให้เราเนี่ยได้สิทธิประโยชน์
สิทธิพิเศษ
Welcome back ช็อปให้หายคิดถึง ลดสูงสุดนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เซ็นทรัลทั่วไทย
แล้วยังขยายเวลานะคะ ให้คุณช็อปคุ้มค่าพร้อมโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะคะ ทั้งศูนย์ทั้งห้างแล้วก็ออนไลน์ค่ะ
ช็อปให้หายคิดถึงนะคะช็อปสินค้าแฟชั่นครบ สี่พัน บาทขึ้นไป ต่อใบเสร็จรับฟรี e-voucher สี่ร้อย บาท แลกได้ทุกวันค่ะ
แล้วยังมีกินให้หายคิดถึงค่ะ คือเมื่อสั่งอาหารครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จนะคะ รับฟรี e-voucher ส่วนลด แปดสิบ บาทค่ะ
บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันรับ cashback สูงสุด สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องแลกคะแนน รับสิทธิ์ได้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
แล้วยังแลกรับ cashback สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือเป็นบัตรกำนัลสูงสุดถึง สามพันหกร้อย บาทค่ะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตซิตี้ บัตรเครดิตธนาคารออมสิน บัตรเครดิตกสิกรไทย บัตรเครดิตกรุงศรี บัตรเครดิต เค ที ซี บัตรเครดิตไทยพาณิชย์ บัตรเครดิต ที ที บี บัตรเครดิต ที เอ็ม บี บัตรเครดิตธนาชาติ และบัตรมาสเตอร์การ์ดค่ะ
สแกนจ่ายด้วยแอป Dolphin Wallet รับคูปองส่วนลดฟรี ห้าสิบ บาททุกศุกร์เสาร์อาทิตย์สำหรับซื้อสินค้า ห้าร้อย บาทขึ้นไปหลังหักส่วนลด
และช็อปครบทุก สองพัน บาทนะคะ รับสิทธิ์ลุ้นช็อปฟรีค่ะ สูงสุด หนึ่งแสน บาท รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า รางวัล
และยังรับสิทธิ์ลุ้นคูณสามเมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ ณ ร้านค้าในโซนพลาซ่า
สามารถรับสิทธิ์อัปเกรดเป็น The One Exclusive ได้เลยค่ะ เมื่อสะสมยอดใช้จ่ายครบ สามแสน บาทขึ้นไป ซึ่งปกติเนี่ยมันต้องเป็น สี่แสน บาทนะคะ รับบริการที่จอดรถและห้องพักรับรองพิเศษค่ะ พร้อมสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเลย
ยังไม่พอค่ะ ห้าสิบ Top Spenders นะคะ รับฟรีที่พักสุดหรู สาม วัน สอง คืนจากอมันปุริ ศาลาสมุยเฉวงบีช ไฮแอทรีเจนซี่เกาะสมุย โดยต้องมียอดค่าใช้จ่ายสะสมนะคะ ตลอดรายการขั้นต่ำ ห้าแสน บาทขึ้นไปค่ะ
ห้ามพลาดนี่ด้วยนะคะกับ Live Shop Surprise Sale กับคนดังนะคะ ผ่าน Central World Chat and Shop on Demand Live Streaming จ้ะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะ
แล้วทุกคนนะคะ อย่าลืมนำใบเสร็จไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ที่จุดแรกของสัมมนาคุณภายในศูนย์การค้าด้วยนะจ๊ะ
เย้ Welcome back มาช็อปให้หายคิดถึง
Welcome back มาช็อปให้หายคิดถึง ขยายโปรโมชั่นกันไปยาวๆเลยนะจ๊ะ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเลยจ้า
เซ็นทรัลสะอาดมั่นใจ Safe Plus
สองเดือนนะทุกคนมากันค่ะกับการลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าและออนไลน์ นั่นแหละจ้ะ ตอนนี้เราขอตัวลาไปก่อนไปค่ะ
อ่ะ ไป กลับบ้าน เอาของไป
ฝากช่องสิฝากช่องสิ ฝากช่องนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ก้อยนัตตี้ดรีมค่ะ แล้วก็ยังมีแฟนเพจ
แล้วก็มี
Facebook นะคะ ก้อย
เว้นวรรค
นัตตี้
นัด
เว้นวรรค
อ้าววันนี้อยากจะดันช่วยขึ้นมาซะงั้น
ถูกต้อง มึงก็แหละ
นั่นแหละค่ะ
ทีนี้นะกลับบ้านเอา
ไปกด subscribe เราด้วยนะคะ
บ๊ายบา
เอา
ย
สวัสดีค่ะ
ของไปเก็บที่บ้าน
เอาของแบบรวม
ฉันจะไปช็อป
เอาของมันไปด้วยตีเอาของมันไปด้วย
ไม่เอา